ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบ๊ทบ้านแปลงนะครับ ซึ่งโอเคครับคลิปนี้เราก็จะมาทำการเกี่ยวกับรถนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาทำการยกเครื่องลงนะครับ จากเวฟร้อยคันนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ครับเวฟร้อยของเราคันนี้ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับ จนฝุ่นเกาะหนาเตอะนะครับดูครับนี่ แล้วนี่ครับเราก็จะทำการยกเครื่องตัวนี้ลงนะครับว่า ผมจะถอดยกเครื่องออกมาล้างนะครับ นี่ให้ดูรอบๆคัน นี่นะครับ ผมจะยกเครื่องตัวนี้ลงนะ ว่า ผมก็จะถอดล้างแล้วผมก็จะมาถ่ายรูปดูนะครับว่าทรงมันจะเป็นยังไงนะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทำกันเลยครับโอเค ก็โอเคครับเราก็จะทำการยกเครื่องตัวนี้ลงเลยครับว่า ผมก็ตั้งใจว่าจะยกเครื่องลงตั้งนานนะครับผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับซึ่งวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเรากลับมาจากเรียนเราก็จะมาถ่ายคลิปนะครับก็โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับโอเคบาย เราก็จะทำการ ถอดน็อตพวกนี้ออกก่อนนะครับ ซึ่งจะไม่ทำการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะรีไปตอนที่เราถอดชุดสีออกเสร็จครับโอเคไป นี่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะประมาณนี้ครับสำหรับที่เราได้ทำการ ถอดชุดสี พวกนี้ออกเลยนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับหลังจากต่อไปเราก็จะทำการ ถอดเครื่อง พวกนี้ออกเลยนะครับพวกหัวถอกหัวเทียนอะไรต่างๆแล้วก็จะ ยกลงเลยนะครับ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเครื่องตัวนี้ เราจะถอดทิ้งเลยนะครับ เอาไว้มันก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ โอเค เราก็จะทำการ ยกเครื่องลงนะ ยกเครื่องลงแล้วเราก็จะมาล้างโครงกันนะครับ นี่ โอเคครับ เราจะทำการ ตั้งกล้องนะครับ นี่ครับเราก็จะทำการ ถอดน็อตพวกนี้ออกเลยนะครับ พวกอาร์มอะไรต่างๆเราก็จะ นี่ครับ แล้วเราจะ อันนี้ก่อนนะครับ ก็โอเคครับเราก็ได้ทำการขันน็อตพวกนี้ออกแล้วนะครับเราก็จะมาทำการรูดน็อตไปเลยนะครับ เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทำคนเดียวในวันนี้ รับรองว่า หนักอยู่พอสมควร ก็จะทำการ ยกลงเลยนะครับ เนี่ย รอชมครับรอชม เอาไว้เราก็ไม่ได้ใช้อะไร นี่แหละมันต้องใช้แรงนะครับตัวนี้ ก็จะหนักๆหน่อยนะครับ เราจะหาอิฐมาลองนะครับ เริ่มลงแล้วครับทุกคน ลงแล้วครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับโอ้ยโคตรหนักเลย นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างมือก่อนนะครับมือโคตรเปื้อนเลยดู โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะเดี๋ยว เนี่ยนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ ดู ตัวนี้เป็นเครื่อง57มิลนะครับ เครื่อง57มิล แต่ลูกมันหลวมแล้วครับดู นี่มันไม่ขนาด ดูนะ นี่ดู ขนาดใช้มือยันลงมันยัง นี่เลยนี่เราก็จะให้ดูทรงนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นี่ โครงก็เป็นโครงเปล่าเลยครับเราก็จะ ล้างๆแล้วเราก็จะประกอบชุดสี ชุดสี เพื่อให้ได้ทรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับการยกเครื่องลงนะ นี่เป็นเครื่อง 125X นะครับ คาบูอินโป ปาก30กว่านี่นะครับนี่ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ